ถัดไปนะครับอันนี้ไหนๆก็พูดเรื่องเรียนแล้วนะฮะต่อเนื่องกันเลยครับในเรื่องของทางกระทรวงสาธารณสุขขออภัยครับกระทรวงศึกษาธิการก็แถลงความพร้อมในการเปิดเรียนอย่างที่น้องเก่งบอกเมื่อสักครู่นะครับแต่เนี้ยในภาพนี้นะฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมา ประกาศความพร้อมเต็มที่เลยนะครับโดยมีเป้าหมายในการเปิดเรียนออนไซต์ด้วยการสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียนครูผู้ปกครองและก็ชุมชนนะครับซึ่งทุกโรงเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรการสร้างความปลอดภัย 6 6 7 ป้องกันโควิดนะครับในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด โรงเรียนครับไม่จำเป็นต้องปิดการเรียนการสอนแม้ว่าจะมีการพบเชื้อในโรงเรียนนะครับ แต่ต้องปฏิบัติตาม ขั้นตอนตามแผนเผชิญเหตุอย่างแม่นยำและก็รวดเร็วพร้อมมุ่งเน้นให้เป็นปีแห่งการเสริมสร้างการศึกษาเพื่อแก้ไขภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย ทางการเรียนรู้อย่างจริงจังนะครับนอกจากนี้ทางองค์การค้าคุรุสภาก็ได้นำสินค้าอุปกรณ์การเรียนเสื้อรองเท้านักเรียนนะฮะมาลดราคาเป็นกรณีพิเศษในโครงการช็อปเพลินรับเปิดเทอมกับศธ.เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับให้กับผู้ปกครองก่อนเปิดเทอมโดยผู้ปกครองสามารถเลือกซื้อได้นะครับที่ศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ทุกสาขาเลยหรือผ่านระบบออนไลน์ก็ได้หรือว่าร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายขององค์การค้าคุรุสภาในทุกภาคทั่วประเทศรวมถึงร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการนะครับโดยมีสินค้าลดสูงสุดถึง50%เลยเครื่องแบบนักเรียนลดราคา50%นะฮะอุปกรณ์การเรียนการสอนเครื่องเขียนจะมีส่วนลดตั้งแต่10%ถึง20%ครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ทางกระทรวงศึกษาธิการนั้นนะฮะ
อืม
ได้มอบให้นะครับจับมือกับทางองค์การค้าคุรุสภานะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนด้วย
ครับ อืม โครงการอะไรนะช็อปเพลิน
ช็อปเพลินรับเปิดเทอมกับศธ.
อ่า ครับ